หัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากหน้าที่บอกรักแล้วใช่ไหมคะวันนี้หัวใจของเราถ้าหยุดเต้นเมื่อไหร่เนี่ยคุณจบเลยนะและวันนี้โรคภัยเงียบอย่างที่น่ากลัวที่สุดแล้วเป็นไงคะไม่มีความผิดและมันฆ่าคนอย่างไม่มีความผิดตำรวจไม่สามารถจับมาได้ก็คืออะไรก็โรคหัวใจไขมันตันเส้นเลือดแค่นิดเดียวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้
แล้วพี่เบน
ดิฉันเป็นทุกข์กับตัวเองมากตอนที่ทำยังไงขึ้นบันไดบ้านก็ไม่รอดแล้วเหนื่อยมากเวลาเหนื่อยรู้ไหมคะต้องนั่งและนั่งอยู่กับที่ที่นี่หายใจแรงๆเนี่ยเป็นไงคะโอ้โหแบบต้องให้ลูกสาวต้องนวดที่นวดปั๊บเราไม่มีแรงทำงานเลยนี่แหละค่ะเป็นการเตือนแต่เตือนเตือนของเราเนี่ยคือเราจะทนจะตลอดเวลาแล้วว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทนเดี๋ยวทนนะคะแต่หลังจากที่เพื่อนหรือญาติพี่น้องของเราเนี่ยต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลังจากตรงเนี้ยก็เลยเกิดความกลัวเมื่อความกลัวปั๊บอีกอย่างเงินเงินก็ไม่มีรักษานะต้องใช้หลักแสนถึงหลักล้านแต่หลังจากได้ทานฮาร์ทเข้าไปประมาณซองที่ห้าพี่น้องเชื่อไหมคะหลังจากนั้นนะคะทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นจะขึ้นไปชั้นบนชั้นล่างนะคะทำงานทั้งวันเลยเนี่ยคือเราไม่รู้สึกเราเหนื่อยเลยมันแปลกมหัศจรรย์มากในผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็มาศึกษาดูว่าอย่างเช่นว่าโคคิวเทนตัวเนี้ยเรื่องของคามิทีนนะคะหรืออีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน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 เรื่องของฮาร์ทเนี่ยนะทำเป็นตัวที่เข้าไปเสริมให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยหัวใจแข็งแรงเหมือนประจุเพลิงอ่ะเมื่อคุณทานเข้าไปคุณรู้สึกว่าคุณ
ประธาน เป็นยังไงคะ เป็นเชื้อเพลิงนะ
เป็นเชื้อเพลิงเลยประจุเพลิงทำรู้สึกว่าเหมือนจรวดเลยนะคะเราจะไม่เหนื่อยการทำงานตรงนี้แหละค่ะอยากให้ทุกท่านกลับมาดูแลตัวเองเถอะใครก็ได้ที่มีหัวใจนะคะวันนี้อย่าบอกว่าคุณรักอย่างเดียวคุณต้องรักหัวใจด้วยอย่าคิดทรยศหัวใจฉันหัวใจไม่เคยทรยศกับใครเลย
ค่ะ
ขอให้รักเขามากๆเถอะแล้วคุณจะสุขภาพดีกับฮาร์ทของอีเจลเรานะคะคุณกบ